คุณพ่อสายซัพพอร์ต โจ๊กโซคูลเต้นยับเกินเบอร์ลูกสาวทั้งสอง น้องยี่หวา and น้องยูจิน เพราะเอาใจลูกเลยต้องมาร่วมจอยวงเกิร์ลกรุ๊ปเรามีกิจกรรมตั้งแต่ทารกเลยครับ แต่พอหลังๆมาลูกสาวชอบเต้นตอนแรกๆ สมาชิกขอหลังๆพอเริ่มมีชื่อเสียงก็ขอเป็นเมนบ้าง อยู่ตรงกลางบ้าง เห็นคุณพ่อออกสาวเพื่อลูกขนาดนี้ แต่เรื่องหนุ่มๆเตือนเลยโหดมากจะยอมให้ลูกมีแฟนได้ตอนอายุ 30 แต่ลูกๆว่าวัยนี้อยู่โรงเรียนต้องมีคนมาชอบ ลูกสาวคนโตรีบตอบ ไม่มีเลยค่ะ แต่มาเจอคนเล็กช็อตฟีลประกาศกลางรายการ สามแซบยูจินตอบ มีค่ะ พ่อโจ๊กแทบกรี๊ดรู้พร้อมคนทั้งประเทศ เขาบอกว่าชอบหนูเพราะหนูดีทุกอย่าง ตัวใครตัวมันนะยูจิน แต่ความเป็นพ่อก็แค่ห่วงว่าลูกสาวจะไปเจอคนเจ้าชู้ ขอเตือนลูกตรงนี้เลยว่า ถ้าเจอคล้ายๆ พ่อเนี่ยนะอย่า ทำไมงั้นล่ะพ่อโจ๊ก พ่อออกจะแสนดีกลัวเมียที่หนึ่งไม่เลิศตรงไหน ตามไปดูอีกบ้านคู่แม่ลูกแสนละมุน แม่หน่อยบุษกรแอนน้องจุน บ้านนี้มาทำซึ้ง ลูกชายเซอร์ไพรส์เขียนการ์ดบอกรักคุณแม่ เป็นโมเมนต์ที่ทำให้แม่ชม ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันกินใจหัวอกคนเป็นแม่สุดๆติดตามเรื่องราวกันต่อในสามแซบวันอาทิตย์นี้ บ่ายโมง 15 ช่อง 3 HD และชมย้อนหลังได้ที่